สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอ็นตัดหญ้านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องตัดหญ้าอยู่ก็อาจจะใช้ เอ็นตัดหญ้าในการใช้งานนะครับเพราะตัวนี้มันก็มีข้อดีนะครับ วันนี้มีคำตอบครับผมนี่ ซื้อเอ็นตัดหญ้ามาลองใช้หลายแบบหลายขนาดนะครับจนกระทั่ง สรุปมาที่ตัวนี้นะครับ เอ็นตัดหญ้านี่มีหลายขนาดนะครับตั้งแต่ 2.5 3 3.5 นะครับผมซื้อมาหมด 3 3.5 เอามาลองใช้ดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน เรามาแกะสินค้าดูกันก่อนนะครับว่าเอ็นตัดหญ้าที่ผมสั่งมาเนี่ย ตัวนี้เป็นไซส์อะไรนะครับ ของเก่าผมก็สั่งมานะครับเป็นทั้งไซส์3 มิลแล้วก็ 3.5 นะครับตัวนี้ล่าสุดนะฮะตัวนี้ล่าสุด ในแพ็คก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะประมาณ1กิโลนะฮะ ตัวนี้นี่นะฮะ1กิโลแบรนด์อะไรก็ไม่รู้นะ นี่นะฮะ แบรนด์บอนชินะฮะ ตัวนี้เป็นเอ็นตัดหญ้าซึ่งผมสรุปแล้วนะครับว่า สมควรกับ ใช้ดีที่สุดสำหรับ จานเอ็นตัดหญ้าในเครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้ ผมใช้ทั้ง 3.5 แล้วก็ 3 นะครับแล้วก็ตัวนี้ที่ผมสั่งล่าสุดคือ 2.5 นะครับ ปัญหาที่ผมเจอนะครับสำหรับ 3.5 ก็คือใส่เข้าไปเอ็นยากครับ กว่าจะแทงเข้าไปในจานตัดไอจานตัดที่เป็นโลหะนะครับเป็นจานตัดโลหะ ตัวนั้น ถ้าเป็น 3.5 เนี่ยจะยันเข้าไปยากแต่ก็มีข้อดีคือเส้นเขาใหญ่ครับเวลาตัดก็จะมีความคงทนมากกว่า แต่ข้อเสียอย่างที่ผมรับไม่ได้เลยก็คือว่าใส่ยากครับ 3.5 เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่จะเล่นเป็นเอ็นตัดหญ้าใส่จานตัดสีส้มสีดำสีน้ำเงินก็แล้วแต่สีอะไรนะครับตัวนั้นไม่แนะนำเลยนะครับ 3.5 อย่าซื้อมาใช้เด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนใช้ 3 ก็ ใส่ได้ง่ายขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ3ขึ้นมา แต่ถ้าให้ดีนะครับ ใช้ 2.5 ครับไซส์นี้ฮะ ใส่ง่ายสบายเลยครับแทงเข้าไปง่ายๆไม่เหนื่อยเลย ผมก็แนะนำนะครับถ้าให้ดีที่สุดนะครับสำหรับเอ็นตัดหญ้านะครับ 3.5 อย่าไปเล่นนะมันใหญ่ไปใส่ยาก ถึงมันจะมีความหนามีความแข็งแรงก็เหอะแต่เวลาเราใช้งานเนี่ยจริงๆหน้างานเนี่ย เราต้องมีการเปลี่ยนเอ็นตัดหญ้าอย่างน้อย 1-2 ครั้งนะครับเพราะว่าเราใช้ในเมือง แต่ถ้าพวกใช้ตามทุ่งนาหรือว่าทุ่งสวนพวกนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะเราต้องตัดเจอปูนเจอกระถางต้นไม้เจอกำแพงบ้าน อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นปูนนะฮะ 3.5 จะดีก็คือมีความแข็งแรงแต่ข้อเสียอย่างที่รับไม่ได้เลยก็คือใส่ยากครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนใช้เอ็นตัดหญ้านะครับไม่ควรจะซื้อ 3.5 นะครับ ถ้าเป็น 3 ถ้าพูดถึงประเด็น 3 นะครับ 3 ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ก็มีการใส่ที่ ยากขึ้นมาอีกนิดเบาขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ถ้าเป็น 3 มิลนะฮะ ใส่ก็จะง่ายขึ้นมานิดนึงคือง่ายกว่า 3.5 นะครับ ก็พอใช้ได้ครับถ้า 3 มิลนะครับ แต่ถ้าให้สะดวกโยธินบูรณะเลยนะครับก็ต้องเป็น 2.5 ครับ ใส่เข้าไปเลยครับใส่ง่ายๆร้อยง่ายๆนะครับถึงเขาจะมีขนาดเล็กแต่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายนะครับใส่ได้ง่าย สรุปว่านะครับ 3.5 ใหญ่ไปครับ ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ถ้าเป็น 2.5 ก็พอได้นะครับ3.5 ไม่แนะนำนะครับใหญ่ไปใส่ยาก ถ้าเป็น 3 มิลก็ใส่ง่ายขึ้นมานิดนึงแต่ผมก็ยังมองว่ายังใส่ยากอยู่ ถ้าให้ใส่สบายนะครับก็คือ 2.5 นะครับเราใส่แล้วเราร้อยออกเป็น2เส้นได้เลย เพราะฉะนั้น1จานเนี่ยเราจะใช้เส้นยาวๆเนี่ย ร้อยเข้าไปแล้วก็ร้อยออกทำเป็นข้างละ2เส้นได้เลยนะฮะแล้วแต่ความถนัดนะฮะเอาสักคืบหนึ่งก็ได้ แล้วแต่นะครับสักคืบคืบครึ่งก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ถ้ายิ่งยาวหน้าตัดก็จะยิ่งกว้างนะครับ ก็สรุปง่ายๆครับเอ็นตัดหญ้า ที่เหมาะสมจะใช้กับจานตัดโลหะนะครับผมว่าควรจะเป็น 2.5 นะครับ ใส่ง่ายนะครับประกอบง่ายไม่เหนื่อยไม่เสียเวลาในการเปลี่ยนเอ็นตัดหญ้านะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็เม้นที่ใต้คลิปได้นะครับ ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาเป็นม้วนใหญ่ม้วนละ1กิโลของบอนจินะฮะ นี่นะฮะ เป็น 2.5 ผมจะได้ไม่เหนื่อยในการเปลี่ยนเอ็นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนชอบกดไลค์ครับ ถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ